เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ หน้าตาประมาณนี้นะคะ หมูนึ่งขิงใส่เม็ดเก๋ากี้แล้วก็พุทรานิดหน่อยนะคะ ทานกับข้าวต้มหรือข้าวสวยก็ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา แนะนำเมนูนะคะ หมูสับนึ่ง หมูสับนึ่งขิงนะคะ เราก็จะมาบอกส่วนผสมว่ามีอะไรมั่งนะคะเพื่อนๆ หลักๆก็จะมี หมูสับนะคะ เราจะเอาหมูสับหมักให้นุ่มก่อนนะคะ แล้วก็จะมีเก๋ากี้ มีพุทราโรยหน้านิดหน่อยนะคะ พุทราเอาเอาเม็ดเขาออกแล้วก็หั่นเป็นแว่นๆนะคะ แล้วก็จะมีขิงนะคะ เม็ดเก๋ากี้ แล้วก็ผงปรุงรสเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะมีแป้งมันค่ะ แล้วก็จะมีเต่าอิ๋วนะคะ เต่าอิ๋วคือเออโอ้ย อ่า ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็ซอสเห็ดเป่าฮื้อ ถ้า ถ้าใครไม่มีก็เอารสดีหรืออะไรก็ได้ค่ะ แต่อันนี้ชิน ชิน ชินใส่ซอสเป่าฮื้อนะคะ อร่อยมาก ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตาของเขา แต่ว่าอร่อย ใส่ต้มจืดหรือว่าใส่เป็นพวกหมูนึ่ง หมูหมักอะไรค่ะ อร่อย เราก็จะมาหั่นขิงเลย เออ เราก็จะมาหมัก มาหมักหมูเลยนะคะ อ๋อ ลืมไปค่ะ มี เราต้องใส่ไข่ด้วยค่ะ ลืมบอก แล้วก็จะมาหมัก หมักหมูนะคะ เพื่อนๆ หมักให้เขานุ่มก่อน แล้วเราก็จะนำไปนึ่งนะคะ เราก็ จะเอาไข่ฟองหนึ่งนะคะ แล้วก็เราก็จะเอาผงปรุงรสลงไปนะคะ เพื่อนๆ แล้วเราก็จะตามด้วยแป้งมันนะคะ แป้งมัน แล้วก็เราก็จะตามด้วย ซอสปรุงรสนะคะ เป็นซีอิ๊วนะคะ เราจะใส่เล็กน้อยนะคะ เราจะไม่ใส่เยอะ แล้วก็เราจะใส่ซอสเห็ดเป่าฮื้อนะคะ เราจะใส่เล็กน้อยนะคะ ประมาณช้อนหนึ่งนะคะ ขนาดนี้นะคะ เราก็จะหมัก หมักทิ้งไว้ก็ประมาณสิบนาทีนะคะ เพื่อนๆ จะเอาหมูสับติดมันนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆ เราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ จนให้เขานุ่มแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ หมูหมัก เราคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เราจะไม่ใช้หมดนะคะ จะเก็บไว้ เพราะว่าจะเยอะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทานไม่หมดนะคะ ทานกับข้าวต้มหรืออะไรก็ได้นะคะ ถ้านึ่งแล้วอร่อยค่ะ เราจะทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ประมาณสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นขิงนะคะ เพื่อนๆ ขิงปอกเปลือกแล้วนะคะ เราก็จะหั่นเป็นแว่นนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นฝอยๆนะคะ เราจะหั่นฝอยๆนะคะ จะใช้ขิงอ่อนขิงแก่ก็ได้นะคะ เพื่อนๆ แค่เราจะใช้ใช้โรยหน้าค่ะ หั่นให้บาง ให้บางฝอยๆก็ได้นะคะ แค่เราจะใช้โรยหน้านะคะ จะประมาณนี้นะคะ หั่นเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะทิ้งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อย รอหมู รอหมูหมักให้เข้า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 เครื่องก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยจะมาทำให้ดูนะคะ เราจะทิ้งไว้นะคะ ค่ะ ค่ะเพื่อนๆ พอ พอหมูก็ เครื่องเขาก็เริ่มได้แล้วนะคะ หมูก็เริ่มนุ่มแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดใส่จานนะคะ ถ้าใครมีจานที่ ที่เอ่อที่เป็น กระเบื้องก็ได้นะคะ ก็จะเอาหมูติดมันนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เวลาเรานึ่งน้ำน้ำหมูของเขาก็จะออก จะไม่ใช้เยอะนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าทานคนเดียวค่ะ ก็ก็จะจัดอย่างนี้นะคะ นะคะ เราก็จะทำให้บางๆแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆนิดหน่อย นะคะ อันนี้เขาก็จะเก็บใส่ตู้ไว้นะคะ แล้วก็จะมาจัดจานนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ จะเอา ใส่เล็กน้อยนะคะ เม็ดเก๋ากี้นะคะ บำรุงสายตาได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ ขิงที่หั่นนะคะ เราก็จะโรย โรยนิดหน่อยนะคะ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะตามด้วย เม็ดพุทราเล็กน้อยนะคะ เม็ดพุทราของเขาก็จะเป็นเม็ดอ้วนๆ แต่นี่เอาเม็ดออกแล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ก็จะจัดจาน นะคะเพื่อนๆ พุทราก็จะใส่หมดเลยค่ะ จะประมาณนี้นะคะ หมูนึ่ง หมูนึ่งใส่ขิงนะคะ พร้อมด้วยเม็ดเก๋ากี้นะคะ จะประมาณนี้นะคะ ขิงเราก็จะไม่ใส่หมดนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็จะได้แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็จะเหลือเดี๋ยวเราจะเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะพร้อมไปนึ่งแล้วนะคะ พอดีน้ำเริ่ม เดือดแล้วค่ะ ไปกันเลยจ้า ค่ะ เราก็จะนึ่งนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็จะนึ่งจะทิ้งไว้ประมาณ เราจะทิ้งไว้ประมาณสักยี่สิบนาทีนะคะ แล้วก็ จะกดไฟลงไปหน่อยนะคะ แล้วก็จะทิ้งเขาไว้ประมาณสักยี่สิบนาทีนะคะ แล้วเราจะปิดฝาไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ค่ะ เราก็จะนึ่งนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็จะนึ่งจะทิ้งไว้ประมาณ เราจะทิ้งไว้ประมาณสักยี่สิบนาทีนะคะ แล้วก็ จะกดไฟลงไปหน่อยนะคะ แล้วก็จะทิ้งเขาไว้ประมาณสักยี่สิบนาทีนะคะ แล้วเราจะปิดฝาไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เพื่อนๆ พอเรานึ่งประมาณสักยี่สิบนาทีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟนะคะ เราก็จะปิดไฟแล้วเราก็จะมาดูกันนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นะคะ เราก็ จะปิดไฟนะคะ เราก็เอาตะเกียบหรืออะไรนะคะ เราก็ดูนะคะ ข้างในหมูก็ สุกแล้วก็นุ่มแล้วนะคะ สุกแล้วนุ่มแล้วก็พอนะคะ นะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ เราก็จะปิดไฟ นี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หมูนึ่งขิงใส่เม็ดเก๋ากี้และพุทรานะคะ หน้าตาประมาณนี้เลยจ้า เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็หมูก็จะนุ่มน้ำเม็ดเก๋ากี้ก็จะออกนะคะ แดงๆก็บำรุงสายตานะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากอยากทานแบบนี้ทำทานได้นะคะ ง่ายๆ ซื้อหมูสับมาแล้วก็หมักนะคะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ หน้าตาประมาณนี้นะคะ หมูนึ่งขิงใส่เม็ดเก๋ากี้แล้วก็พุทรานิดหน่อยนะคะ ทานกับข้าวต้มหรือข้าวสวยก็ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ